7แล้วก็8ค่ะ แล้วก็มา10
ครับ
อ่ะ next เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อถังครับถัง 23ครับ
ครับ
คือเป็นนักดนตรีครับชอบเสียงเพลงครับ ฟังเพลงตั้งแต่เด็กครับแล้วก็เล่นดนตรีเป็นตั้งแต่เด็กเลย เล่นกีตาร์เป็นตั้งแต่ตอนอนุบาล3ครับ เล่นเป็น 3-4 คอร์ดเลยคุณพ่อเขาสอน ก็ฟังมาเล่นเล่นมาก็ได้มีโอกาส เข้าไปเล่นวงดนตรีพื้นบ้าน วงโปงลางนะครับของโรงเรียนนะครับเพราะว่า เพื่อนพ่อเป็นคุณครู เขาได้มีโอกาสได้ไปคุยกับคุณพ่อว่าแบบเห็นลูกชายเล่นกีตาร์เป็นอย่างนี้เขาก็เลยให้ไปเล่นพิณครับ ก็เลยเล่นพิณแล้วก็เล่นทั้งดนตรีอีสานกับดนตรีสากลมาด้วย พร้อมกันด้วยครับก็เล่นเล่นเล่นมาจนถึงแบบ จนถึง เมื่อ ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว เล่นดนตรีมาตลอดเลย ได้มีโอกาส ได้ดูศิลปินคนหนึ่งครับก็เลยชอบเห็นเขาร้องเพลงก็เลยชอบเลยอยากร้องครับก็เลยฝึกฝึกฝึกเห็นแบบรายการประกวดอะไรเงี้ย ก็เลยไปประกวดเนี่ยครับ AF9 ก็ไม่ได้มีโอกาสประกวดและได้เข้ามาอยู่ในบ้านครับแต่ก็
เสียงอ่อยมาก
ครับ
เชิญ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 
แต่ก็แบบก็พลาดไปครับแต่ก็ตั้งใจใหม่ครับก็มาอีก ครับ ก็เลยได้มาอีก ตอนนี้ก็ตั้งใจมากครับตั้งใจแบบอยากเป็น12ตัวจริง12คนครับ ตั้งใจมาก นิสัยส่วนตัวเป็นคน อารมณ์ร้อนครับ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ร้อนแล้วครับ ตอนนี้ดีขึ้นครับ ใช่ครับไม่เอาแต่ใจตัวเองแล้วครับมันแต่ก่อนเอาแต่ใจตัวเองมากเป็นลูกคนกลางครับ อยากได้อะไรก็ต้องได้ แต่ตอนนี้แบบ มันมีอะไรหลายหลายอย่างครับให้เปลี่ยนนะครับ ใช่ ก็มีแค่นี้ครับ
ชอบหรือไม่ชอบอะไรในบ้านหลังนี้เข้ามาแล้วเป็นอย่างที่คิดอ่ะ
ก็เป็นอย่างที่คิดไว้ครับเพราะว่าก็มีโอกาสได้เข้ามาปีที่แล้วแล้วครับมันก็ไม่ต่างกันมาก
แล้วชอบอะไรในที่นี่บ้าง
ชอบทุกอย่างครับ มันเป็นประสบการณ์นะครับ
ไม่ชอบอะไรบ้าง
คือชอบหมดครับ
ชอบหมดเลย
ใช่
ไม่มีอะไรที่เราไม่ชอบเลย
ไม่ครับมันเป็นประสบการณ์ครับคือแบบ ไอ้ที่ไม่ดีก็ชอบมันก็แบบสอนเราครับนี่ไม่ดีนี่ไม่ดีไอ้นี่ดีก็ชอบคือชอบหมดครับ ไม่
เพราะเราได้เรียนรู้มันใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ดีละที่มีทัศนคติแบบนี้
โอเค
อ่ะใครต่อดีคะ อ่ะลืม
เอาอย่างครับเอาอะไร ก็
เมื่อกี้ตบให้ถัง
ตบให้ถังไม่ตบให้เธอ พอ